สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง มาเรียนด้วยกันเด้อ ช่องที่จะพาคุณไปค้นพบข้อคิดดีๆ ผ่านเรื่องสั้นแนวปรัชญาจีนที่จะช่วยเติมเต็มมุมมองใหม่ๆในการดำเนินชีวิต เราจะนำเรื่องราวสั้นๆที่ซ่อนปัญญาและความลึกซึ้งแบบจีนโบราณมาเล่าให้ฟังในแบบที่เข้าใจง่าย และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะกำลังหาความสงบในจิตใจหรือแนวทางแก้ไขปัญหา หรือเพียงแค่ต้องการแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆ ช่องของเราเหมาะกับคุณแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้เรา กดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อคิดดีๆให้เพื่อนๆ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆที่จะมาถึง มาเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว มาเรียนด้วยกันเด้อ แล้วพบกันในคลิปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะคะ เรื่องเงาใต้จันทรา ในหมู่บ้านเล็กๆริมทะเลสาบที่ล้อมรอบด้วยขุนเขามีตำนานเล่าขานถึงเงาแห่งจันทราว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงหากผู้ใดจ้องมองเงาจันทร์บนผิวน้ำอย่างตั้งใจเงานั้นจะสะท้อนภาพคำตอบที่ลึกที่สุดในจิตใจของผู้มองออกมา ในหมู่บ้านนั้นมีชายหนุ่มชื่อว่าหยางเฉินผู้ซึ่งเต็มไปด้วยคำถามในชีวิตเขาเป็นชาวประมงที่ใช้ชีวิตธรรมดาทว่าในใจกลับเต็มไปด้วยความไม่พอใจเขารู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมเหตุใดเขาต้องทำงานหนักในขณะที่บางคนเกิดมามีทุกอย่างพร้อมทำไมชีวิตถึงดูเหมือนเป็นภาระที่ไม่มีวันสิ้นสุด วันหนึ่งเมื่อหยางเฉินนั่งอยู่ริมทะเลสาบและจ้องมองพระจันทร์เขาได้ยินหญิงชราที่เดินผ่านมาพูดขึ้นว่า เจ้าคงเคยได้ยินเรื่องเงาแห่งจันทราหากเจ้ากล้าพอจงมองเงาในคืนนี้แล้วเจ้าจะได้พบคำตอบ หยางเฉินลังเลเขาไม่เชื่อในตำนานเหล่านี้นักแต่ในคืนพระจันทร์เต็มดวงเขาก็เดินไปที่ทะเลสาบด้วยความสงสัย เขานั่งลงริมทะเลสาบเงียบสงบมีเพียงเสียงลมพัดเบาๆและเสียงน้ำไหลเขาจ้องมองเงาพระจันทร์บนผิวน้ำอย่างตั้งใจทันใดนั้นเงานั้นเริ่มแปรเปลี่ยนเผยให้เห็นภาพผู้คนมากมายที่กำลังใช้ชีวิตในรูปแบบต่างๆมีคนหนึ่งที่ร่ำรวยแต่นั่งอยู่คนเดียวในคฤหาสน์ใหญ่เขาดูเหมือนเศร้าและว่างเปล่า มีคนหนึ่งที่ทำงานหนักในทุ่งนาแต่ยิ้มอย่างเบิกบานเมื่อกลับถึงบ้านพร้อมครอบครัว และมีอีกคนที่คล้ายกับหยางเฉินเขานั่งอยู่ริมทะเลสาบแต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่พอใจ นั่นคือข้าเอง หยางเฉินพึมพำ เงาบนผิวน้ำพูดขึ้นอย่างนุ่มนวลว่า เจ้าคิดว่าชีวิตของเจ้าหนักเกินไปแต่เจ้าเคยหยุดถามตัวเองหรือไม่ว่าเจ้ากำลังมองสิ่งใดผิดไป หยางเฉินขมวดคิ้ว ผิดไปอย่างไร ข้าไม่ได้เกิดมามีโชคเหมือนคนอื่นชีวิตของข้าจึงทุกข์ยาก เงาตอบกลับ ความทุกข์ของเจ้าไม่ได้มาจากชีวิตที่เจ้าเป็นแต่มาจากความคิดของเจ้าที่เปรียบเทียบกับผู้อื่น เจ้าเห็นคนที่มีทุกอย่างแต่เจ้ามองไม่เห็นภาระในหัวใจของเขาเจ้าเห็นตัวเองที่เหน็ดเหนื่อยแต่เจ้ามองไม่เห็นความแข็งแกร่งที่เจ้าได้จากมัน หยางเฉินนิ่งงันภาพบนผิวน้ำแปรเปลี่ยนอีกครั้งเผยให้เห็นชายคนหนึ่งในวัยชราเขานั่งอยู่บนเรือเล็กๆจ้องมองพระอาทิตย์ตกดินชายผู้นั้นดูสงบและเปี่ยมสุข เขาคือใคร หยางเฉินถาม เขาคือเจ้าในอนาคตหากเจ้าเลือกที่จะยอมรับชีวิตของเจ้าและหาความสุขจากสิ่งเล็กๆในแต่ละวัน หยางเฉินหลับตาลงหัวใจของเขาเหมือนถูกปลดเปลื้องเขาเริ่มตระหนักว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่เราไม่มีแต่มาจากการมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ จากคืนนั้นหยางเฉินเปลี่ยนไปเขาไม่ได้มองว่าการออกเรือในยามเช้าเป็นงานหนักอีกต่อไปแต่เป็นโอกาสที่จะได้สัมผัสธรรมชาติและสะสมประสบการณ์เขาเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นและเริ่มช่วยเหลือคนในหมู่บ้านด้วยความเมตตา ข้อคิดจากเรื่อง 1. ความทุกข์มาจากการเปรียบเทียบ สิ่งที่เราคิดว่าเราขาดอาจไม่สำคัญเลยเมื่อเราเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น 2. การยอมรับชีวิต เมื่อเรายอมรับสิ่งที่เราเป็นและมีเราจะพบความสุขในสิ่งเล็กๆรอบตัว 3. ความสุขเป็นสิ่งที่สร้างได้ ไม่ใช่สิ่งที่รอคอยจากภายนอกแต่เป็นสิ่งที่เราเลือกมองเห็นและปลูกฝังในใจ 4. การมองย้อนดูตัวเอง เงาแห่งจันทราแสดงให้เห็นว่าคำตอบที่แท้จริงมักอยู่ในตัวเราเองเสมอ 5. ความพอใจในปัจจุบัน ความสุขในชีวิตไม่ได้มาจากการมีทุกอย่างแต่จากการพอใจในสิ่งที่เรามีและทำให้มันมีความหมาย